สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอข่าวเด็ดข่าวดังทั่วไทยค่ะ ไปติดตามรับชมและรับฟังเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ
โซเชียลมานี่แบบรัวๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วมันมีคำถามมันจิตใจคนเป็นพ่อแท้ๆทำด้วยอะไร
อืม
ทำไมถึงทำกับลูกได้ขนาดนี้ไปฟังเขาหน่อยไหมล่ะเรื่องนี้นี่คือยังต้องตามกันต่อเนื่องมากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเหตุสะเทือนใจ
ครับ อืม
แล้วเอ็มอ้างว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าป่วยจิต
เออ ครับ
ไม่ชอบเสียงเด็กร้องแต่ตำรวจก็เปิดอีกมุมนึงเหมือนกันนะเพราะว่าห้าอ่าสี่ในห้าศพที่โดนฆ่าไปเป็นผู้ชายหมดเลยนะ
อืม ครับ
ตำรวจบอกว่าเอ็มไม่ชอบลูกผู้ชายเดี๋ยวให้ดูหน่อยค่ะนักข่าวนี่รุมล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ
อืม
ถามในเอ็มรู้สึกอะไรบ้างไหมเนี่ยกับการที่ก่อเหตุฆ่าลูกตัวเองเนี่ย
ตอนนี้มีเบาะแสว่าเราทำสามถึงสี่ครั้งในการฆ่าลูกเนี่ย จริงไหม
จริงไหมจริงไหมพี่
จริงไหม
ใหม่เราฝังลูกไปที่ไหนอะ
ฮะ
เรา
เราทำไปเนี่ยเราไม่สะทก
เราทำทำไม
ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
รู้สึกผิดไหม
ฮะ สะทกสะท้านไหมกับการฆ่าลูกตัวเองผิด
รู้สึกผิดไหม พี่ลูกแท้ๆนะพี่นะ
เออ แล้ว
เราทำทำไมอะฮะ
เออ
เราทำทำไมรู้สึกผิดแล้วเราทำทำไมอะครับ
เราเราติดยาหรือเราเรากินเหล้าไหม
ผมกินยา
สภาวะอะไรมันคลั่งเหรอ
กิน กินยาจิตเวชกับ
ทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้น
ประสาทกิน กินยาจิตเวช
อ้างอ้างว่ากินยาจิตเวชทำไมต้องฆ่าลูกล่ะมันเห็นลูกเป็นผีหรือเห็นลูกเป็นอื่นล่ะทำไมต้องฆ่าลูก ฮะ ฮะ
ตอนเราทำเราคิดอะไรอยู่ครับ
แล้วเราฆ่ากี่กี่กี่ศพแล้วเนี่ย
เห็นไหมคุณผู้ชม
เออ
ได้ยินเสียงสะอื้นของเขาไหมนั่นแหละร่ำไห้ค่ะ
เบาะแส
แล้วนักข่าวทุกคนก็ถามเนี่ยคำถามส่วนใหญ่ก็อยากฟังอ่ะทำไมถึงต้องฆ่าลูกตัวเองอ่ะเห็นลูกตัวเองเป็นอะไร
ยังเห็นเป็นลูกตัวเองอยู่ไหม?
อ๋ออันนี้เนี่ยตอนที่คุมตัวในเอ็มออกมาเนี่ยนะคะออกจากห้องขังที่สน.บางเขนตั้งแต่ตอนเช้าเลยจะต้องเอาตัวไปสอบไปขยายผลเพราะว่าพอจับตัวได้แล้วไปชี้จุดฝังศพน้องโมเดลลูกสาวสองขวบที่เอาไปฆ่าฝังดินที่กำแพงเพชรอะค่ะแล้วเอามาขังเอาไว้ตลอดคืนวันอังคารที่ผ่านมานะในเอ็มก็ก้มหน้าก้มตาได้ยินเสียงใช่ไหมเสียงแบบฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนกับแบบเขาเขาไม่ได้โมโหนะคุณผู้ชมแต่เขาร้องไห้แล้วก็ยอมรับว่าที่ก่อเหตุฆ่าลูกไปเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองน่ะ
อืม
อ้างอ้างว่า
ป่วยจิตกินยาจิตเวช
ทำไมต้องฆ่า
หลังจากที่สอบเครียดไปสี่ชั่วโมงเนี่ยบ่ายโมงกว่าๆตำรวจคุมตัวเอ็มออกมาอีกรอบนึง คุณผู้ชมคะนี่เขาก็เดินก้มหน้าไม่ยอมตอบคำถามนะส่วนนางจุ๋มนางจุ๋มที่เป็นเมียคนที่สี่แล้วก็เป็นแม่ของน้องโมเดลวัยสองขวบที่โดนฆ่าฝังโบกปูนที่กำแพงเพชรเนี่ยก็มีการเอาตัวมามาคุมขังที่สน.บางเขนนะคะเพราะว่าอะไร
เป็นคนไปซื้อปูนมา
นางจุ๋มเนี่ยก็รู้เห็นด้วยจุ๋มเนี่ยแหละคือคนที่ไปซื้อปูนมาให้ในเอ็ม
เราได้ร่วมมือกับสามีไหมคะ
โอ้ ย ฟังแล้วก็สะเทือนใจ
เรารู้ไหมว่าสามีมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ให้ผัว ฆ่าลูกแล้วฝังศพลูกสาว พนักงานสอบสวนก็บอกว่าจากการสอบสวนเอ็มเนี่ยเอ็มบอกว่ามักจะทำร้ายร่างกายลูกในช่วงเวลากลางวันตอนนั้นจุ๋มไม่อยู่ไงจุ๋มออกไปทำงาน
อ๋อนี่ไง โอ้โหเอื้อมมือข้ามห้องขัง
ใช่ใช่ก็เนี่ยจับมือกันเนี่ยนะคะอันนี้เป็นภาพเออจากหน้าห้องขังเนี่ยนะคะ แล้วที่บอกว่าจะทำร้ายลูกช่วงกลางวันเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นจุ๋มไม่อยู่จุ๋มออกไปทำงานเอ็มจะอยู่กับลูกอยู่แค่ลำพังอ่ะแล้วก็บอกด้วยนะเวลาที่ได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะหงุดหงิดรำคาญก็เลยลงมือทำร้ายร่างกายแล้วก่อเหตุแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆจนลูกตายส่วนจุ๋มก็ปฏิเสธเรื่องการทำร้ายลูกแต่ก็ยอมรับนะคะในเรื่องการซ่อนเร้นอำพรางศพเพราะว่าหลักฐานมันก็ชัดที่จุ๋มไปซื้อปูนเพื่อให้เอ็มเอามาอำพรางศพลูกอะค่ะ
อืม
ขณะที่ทางผู้บังคับการตำรวจสอบสวนเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ทางหลังจากที่มีการประชุมกันประชุมชุดสืบสวนสอบสวนที่สน.บางเขนเนี่ยบอกว่าจากการสอบปากคำนายเอ็มก็ยังไม่รับสารภาพอ้างแค่ว่าไม่ชอบเด็กผู้ชายแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อคำให้การนะคะเดี๋ยวขอเวลาก่อนขอเวลาตรวจสอบให้แน่ชัดตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของนายเอ็มกับจุ๋ม แล้วต้องดูด้วยว่าศพที่ไปเจอน่ะที่บอกว่าเป็นกระดูกเหมือนกระดูกท่อนแขนใช่ไหมต้องไปดูว่าเอ๊ะนั่นใช่หรือเปล่าเป็นลูกของใครโดยชุดสืบสวนเนี่ยเดี๋ยวจะไปสอบปากคำเมียที่อยู่จังหวัดตรังด้วยอะค่ะ
ครับ อืมคุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยอยากจะต้อง อยากจะให้ต้องติดตามกันตลอดเพราะว่ามันอาจจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆ
ค่ะ เออ
แล้วจำนวนเมียจำนวนลูกของเอ็มเนี่ยไม่รู้จะนิ่งอยู่เท่านี้หรือเปล่าแต่ณจนถึงตอนนี้ตามข้อมูลคือเอ็มมีเมียสี่คน
ค่ะ
มีลูกสิบคนเดี๋ยวให้ดูผังหน่อยครับคุณผู้ชมฮะว่า เมียแต่ละคนและลูกแต่ละคนเป็นลูกกับเมียคนไหนบ้าง เอาตัวต้นเรื่องคือในเอ็มคนก่อเหตุปัจจุบันอายุสี่สิบหก ลูกรวมทั้งหมดสิบคนเป็นลูกสาวสามลูกชายเจ็ดคนครับ เมียคนแรกของเอ็มชื่อนางสิรินันท์เป็นชาวตรัง ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเมื่อสักยี่สิบปีก่อน นางสิรินันท์กับเอ็มมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันอายุยี่สิบปีนั่นหมายความว่าลูกชายคนนี้ยังรอดครับยังมีชีวิตรอด
ค่ะ
เมียคนที่สองของเอ็มบ้าง ชื่อว่านางสาวเจษดาหรือว่านางดาเป็นชาวชุมพรใช้ชีวิตด้วยกันตั้งแต่ปีห้าสามมีลูกด้วยกันห้าคนเป็นลูกสาวคนหนึ่งชื่อน้องวิอายุสิบสองคนนี้รอดแล้วก็ลูกชายสี่คน แต่ปรากฏว่าลูกทั้งสี่คนที่เอ็มมีกับนางดาเนี่ยเสียชีวิตหมดเลยนะที่เป็นลูกชายอะนะทั้งน้องศักดิ์น้องทีน้องธนาและน้องนัทครับ
อ่า
เมียคนที่สามของเอ็มชื่อนางสาวสริญญาเป็นชาวตรังคบหากันระหว่างปีห้าหกช่วงปีห้าหกแต่ว่าคาบเกี่ยวกับตอนที่คบกับดาด้วยนะอ่าแสดงว่า เอ็มคบนางสาวสริญญาและนางดาคาบเกี่ยวกันเมียคนที่สอง มีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือน้องวัดปัจจุบันอายุสิบขวบก็คือยังมีชีวิตรอดครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วน้องวัดเนี่ยอยู่กับแม่ที่ตรังนะ
อ่า
อ่าน้องวัดเนี่ยเป็นลูกระหว่างเอ็มกับสริญญา
อันนี้คือเมียคนที่สามนะ
อ่าคนที่สามนะ
ค่ะ
ส่วนเมียคนสุดท้าย เมียคนสุดท้ายของเอ็มชื่อว่าสุนันท์หรือว่าจุ๋มนั่นเอง จุ๋มเนี่ยเป็นชาวกำแพงเพชร มีลูกด้วยกันสามคน ก็คือเด็กหญิงที่ปัจจุบันเนี่ยอายุสี่ขวบยังมีชีวิตรอดแล้วเป็นคนที่คุณการจอมพลังไปช่วยออกมา
อ๋อ
พร้อมกับน้องวิวัยสิบสอง แล้วก็มีเด็กหญิง เอ่อน้องโมเดล
อ่า
น้องโมเดลอายุสองขวบคนนี้แหละที่ เป็นลูกสาวคนเดียวที่โดนฆ่าโบกปูนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีน้องอายุหกเดือน
น้องโตโต้คนนี้อ่า
น้องโตโต้คนนี้ยายยังเลี้ยงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
จำได้ไหมที่น้ำแข็งเล่าเมื่อวานว่าน้องโตโต้เนี่ยที่ตั้งแต่สองวันน่ะอายุสองวันน่ะแล้วจุ๋มกับเอ็มก็ทิ้งไป
ครับ
อืม
ญาติก็เลยต้องดูแลจนตอนนี้น้องอายุหกเดือนแล้วนะคะ
ครับ
ครับส่วนน้องสี่คนที่เสียชีวิตนะครับจากน้ำมือของนายเอ็มนะฮะและเป็นลูกที่เกิดกับดาเนี่ยนะเมียคนที่สองเนี่ยนะครับมีใครบ้าง
อืม
ก็มี เด็กชายนะฮะเด็กชายศักดิ์ นะครับเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
เอ็มเนี่ยอ้างว่าลูกชายเนี่ยนะครับเสียชีวิตที่ตึกป้าเพชร ตึกป้าเพชรคืออะไรอ่ะ ตึกป้าเพชรคืออพาร์ตเมนต์ที่อยู่ระหว่างซอยพหลโยธินห้าสิบกับพหลโยธินห้าสิบสองซึ่งอยู่ในท้องที่ของสน.บางเขนแล้วเอ็มเนี่ยนำร่างของน้องศักดิ์เนี่ยขึ้นรถตู้ไปทิ้งไว้นะครับที่หลังนะหลังสวนจตุจักรอ่ะอยู่ในท้องที่ของสน.บางซื่อ ต่อมานะครับต่อมาคือเด็กชายทีเสียชีวิตในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งหลังตลาดสี่มุมเมืองอยู่ในท้องที่ของสภ.คูคต หลังจากทำร้ายลูกจนตายเนี่ยก็อำพรางศพนะครับคล้ายกับน้องศักดิ์อะลูกคนแรกอะนะครับแล้วก็นำศพนะครับขึ้นรถตู้แล้วเอาไปทิ้งไว้ที่หลังสวนจตุจักร คนที่สามอ่ะ คนที่สามคือเด็กชายธนาเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ตึกป้าเพชรอีกเหมือนกันแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อุ้มร่างไปโยนทิ้งในที่รกร้างริมถนนพหลโยธินใกล้กับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในท้องที่ของสน.สายไหม คนที่สี่นะครับเด็กชายนัท เสียชีวิตปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ที่ตึกป้าเพชรอีกนั่นแหละ
อืม
นะครับก็มีพฤติกรรมนะฮะพฤติการอำพรางคล้ายกับศพของเด็กชายธนาลูกคนที่สามก็คือขี่รถจักรยานยนต์นำร่างไปโยนทิ้งไว้ในป่ารกร้างข้างถนนพหลโยธินท้องที่สน.สายไหมฮะ เอ็มยืนยันบอกว่าขณะก่อเหตุฆ่าลูกเนี่ยดาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่จะเป็นคนบังคับนะครับให้เมียกับลูกสาวนะครับให้นำร่างของน้องน้องๆเนี่ยทั้งสี่ศพเนี่ยไปทิ้ง อย่างกับผักกับปลา
อืม
ส่วนศพที่ห้านะฮะ เด็กหญิงโมเดลเนี่ยอายุสองขวบเนี่ยลูกที่เกิดกับนางจุ๋มเนี่ยนะเอ็มสารภาพบอกว่า ประมาณเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาเนี่ย พลั้ง พลั้งมือตีลูกจนเสียชีวิตฮะอันนี้พลั้งนะไม่รู้หลุดปากหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้บอกนะกินยาจิตเวชใช่ไหมอันนี้บอกพลั้ง นะครับจากนั้นก็นำร่างเนี่ยลูกอ่ะใส่รถขับไปที่บ้านเกิดของจุ๋มนู่นกำแพงนู่นไปกำแพงเพชรนู่นเอาไปฝังดินไว้หลังห้องครัว จุ๋มรู้เห็นนะอันนี้จุ๋มรู้เห็นเป็นคนช่วยซื้อปูนมาด้วยนะครับมาฉาบนะฮะแล้วอ้างกับครอบครัวว่าเดี๋ยวจะทำห้องหน่อยนะแล้วบอกกับญาติๆว่าโอ้ยโมเดลอ่ะไม่ได้มานู่นไปอยู่กับพี่สาวของเอ็มโน่นนะจากนั้นก็กลับมาทำงานนะครับทำมาหากินต่อใช้ชีวิตต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับมันน่าสังเวชใจจริงๆเลยมัน
ค่ะ
อืม
น่าสังเวชใจจริงๆฮะ
คนที่อยู่หอพักอะที่กรุงเทพอะ
เออ
อ่า
ที่บอกว่าอยู่ตรงซอยพหลโยธิน สี่สิบแปดอะ
ต้องได้ยินอะไรบ้างไหม
จุดเริ่มเรื่องน่ะแหละดอมที่บอกว่ามีเด็ก สิบสอง กับเด็กสี่ขวบร้องคุณกันจอมพลังอะ
อ่า
อ่า
คนที่เขาอยู่ใกล้ๆอะเขาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องวันเว้นวันเลยนะ
โอ้
เนี่ยน้องร้องยังไงเจ็บปวดขนาดไหนทรมานขนาดไหนนักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะที่อยู่ใกล้กับหอในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด ก็คืออยู่ติดกับหลังหอพักเลยเป็นมุมห้องของเอ็มไงแล้วเพื่อนบ้านเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมได้ยินเสียงเด็กร้องวันเว้นวันเลยส่วนใหญ่อะจะเป็นเสียงเด็กผู้หญิงวัยสี่ขวบถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ยินในข่าวอะคือน้องสี่ขวบอะคือน้องไมมิ้นนะ
อืม
แล้วเด็กร้องแบบเจ็บปวดทรมานไม่คิดว่าจะเป็นลูกสาวของนายเอ็มเพราะว่าไม่รู้ว่าในหอพักมีเด็กอยู่ด้วยจนมาเห็นในข่าวเนี่ยแหละที่คุณกันจอมพลังเข้ามาช่วยเหลือว่าเจอเด็กสิบสองขวบคือน้องวิแล้วก็เด็กสี่ขวบที่บอกว่าโดนแบบเอาไฟลนนะนะ แล้วบอกว่าหูพอมาเห็นข่าวนะตอนนี้เสียงร้องของเด็กอะยังก้องอยู่ในหูยังก้องอยู่ในหัวอยู่เลยค่ะ
ดังโอ้ยเด็กเจ็บปวดนะ นี่ ถ้าดูข่าวแล้วว่าว่าเขาไอเอาน้ำฉีดใช่ไหมนั่นน่ะถ้าเป็นโดนหน้าตาเราก็ยังนี่แสบนะนี่มันเป็นเด็กไงมันก็ต้องเจ็บปวด โอ้ ก็ยังบอกว่าเออพอทำไมถึงไง รังแกเด็กให้เด็กร้องขนาดนี้ก็ยังพูดอยู่คนเดียว ทีนี้พอมารู้ข่าวนอนไม่หลับเลย
เพื่อนบ้านอีกคนนึงนะ บอกว่านอกจากได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะ
ทีแรกคิดว่าเป็น เด็กมาเช่าห้อง
น้องวิวัยสิบสองขวบอ่ะ
เด็กมันโดนอะไร
เคยออกมายืนดูที่ริมหน้าต่างแล้วแววตาน้องอ่ะดูนิ่งดูเศร้า
เราก็ไม่ ตอนแรกเลย มาอยู่
อืม
ไม่ได้เอ่ยปากไม่ได้คุยอะไรด้วยนะคะทีนี้พอเพื่อนบ้านออกมายืนสบตาดูเด็กคนนั้นเห็นใช่ไหมเห็นว่ามีคนกำลังมองอยู่กำลังจ้องอยู่
แล้วก็ เด็กมันคงเหงาเนาะ มันบินผ่านมันก็โปรยข้าวสารลงมา
น้องวิวัยสิบสองขวบก็เข้าไปในห้อง
อันนี้เราก็สงสัยได้เสียงข้าวสาร
ส่วนเสียงเด็กร้องอันนี้เพื่อนบ้านคนนี้ก็บอกเหมือนกันน่า
กลาง
ครับ
จะเป็นเสียงน้องไมมิ้นวัยสี่ขวบอะค่ะ
แรกๆก็ไม่
แล้วยังเคยได้ยินนะได้ยินเสียงอะไรอีกอะคะ
ก็คงจะเล่นกับนกหรือ
ข้าวสาร ดังกระทบที่หลังคาบ้าน แล้วพอออกมาดูปั๊บเนี่ย สิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหมน้องวิวัยสิบสองขวบอะโปรยข้าวสารออกทางหน้าต่างที่อยู่หลังห้อง
อืม
ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ที่น้องโปรยลงมาตรงนี้เนี่ยแล้วเสียงมันก็ใช่
โอ้หน้าต่างบานนี้เลยอ่ะ อ๋อ
เสียงมันก็ลงมาที่แบบเม็ดข้าวสารนะคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมเวลามากระทบหลังคาใช่
ครับครับครับ เออ
ไม่รู้ว่าน้องจะโปรยให้อาหารนกหรือน้องต้องการส่งสัญญาณส่งซิกขอความช่วยเหลือค่ะ
เด็กมันคงเหงาอะเนาะนกมันบินผ่านมันก็โปรยข้าวสารลงมา อันนี้เราก็สงสัยได้ยินเสียงข้าวสารมาลงบนหลังคามันก็ดังกล่าวกล่าวกล่าวก็ออกไปดู แรกๆก็ไม่รู้หรอกแต่ตอนหลังก็มาเห็นว่าเขาป่วยก็เสียงมันไม่ใช่เด็กโตมันเป็นเสียงเด็กเล็กแต่เราก็ไม่เคยรู้ว่าห้องนี้มันมีเด็กเล็ก เราไม่เคยรู้ไง
ที่เห็นก็คือเด็กโตแล้ว
ใช่เด็กคนนี้แหละ
แล้วบรรดานักข่าวอย่างนักข่าวของเราคุณแซคณัฐวินเนี่ย ก็ต้องทิ้งการเป็นนักข่าว ทำหน้าที่มนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยประคองยายลำดวนออกมาคุณผู้ชมฮะตรงหน้าหลุมที่ฝังน้องโมเดลหลานรักของยายลำดวนเพราะยายพูดไปร้องไห้ไปจะเป็นลมครับ ไม่นึกว่าหลานรักต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ ยายลำดวนร้องหนักมากพอเดินผ่านพ้นประตูสังกะสีใช้มือทุบประตูฮะเจ็บใจที่ หลานโมเดลเนี่ยโดนพ่อกับแม่มาทำได้ขนาดนี้ยายลำดวนบอกเลี้ยงหลานมาอย่างดีไม่เคยเลี้ยงให้เจ็บแบบนี้เลย ก่อนที่จะเป็นลมล้มพับไปเนี่ยยายลำดวนเขาทำพิธีไหว้พระแม่ธรณี หมากพลูบุหรี่สี่คำข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็กล้วยสี่คำดอกไม้ขาวมาทำพิธีจุดธูปกลางแจ้งขอให้พระแม่ธรณีเนี่ยเปิดทางให้ดวงวิญญาณของน้องโมเดลได้กลับบ้านครับ จากนั้นพระสองรูปก็ ถูกนิมนต์มาทำพิธี สวดถอนวิญญาณตามความเชื่อของชาวบ้านเขาแล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ เนี่ยที่เทอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะมีน้ำแดง แล้วก็เทนมเปรี้ยวลงไปในหลุมแล้วก็เอารูปน้องโมเดลมาตรงหลุมแล้วก็เรียกวิญญาณมาให้มาสถิตที่รูปจากนั้นก็กรวดน้ำตั้งแถวพระ เดินนำเอารูปของน้องโมเดลไปที่บ้านเลย นี่ฮะขบวน แล้วก็มีครอบครัวมีพี่ๆน้องๆเดินนำรูปน้องโมเดลเข้าบ้านไป น้องจะได้ไม่ต้องอยู่แบบโดดเดี่ยวในหลุมที่ถูกทิ้งไว้ครับแล้วก็รอรับศพจากโรงพยาบาลตำรวจวันนี้คุณผู้ชมฮะยี่สิบเอ็ดกันยายนวันนี้เลยเดี๋ยวจะนำร่างของน้องโมเดลมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดต่อไปครับ
เอ็มฆ่าทำไมอ่ะ เอ็มฆ่าลูกทำไม ผมว่าเป็นคำถามที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
ในใจคุณผู้ชมหลายคน
เออ
บางคนดูข่าวเยอะๆดูหนังเยอะๆเฮ้ยอันนี้มันฆาตกรต่อเนื่อง
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้มันเขาเรียกอะไรนะคือเป็นอะไรอะอาการทางจิตหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ทั้งคู่ครับไม่ใช่ทั้งคู่ครับเพราะว่าวันนี้เราไปคุยกับนักอาชญาวิทยาสองท่านมาท่านชี้เลยว่าเอ็มเสพติดความรุนแรงครับและชอบทำกับคนที่ไม่มีทางสู้
ครับ
ในตรินโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมแล้วก็จิตวิทยาอาชญากรคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่าการกระทำของเอ็มเนี่ยผ่านกระบวนการคิดและวางแผนมาแล้วอย่างดีจึงไม่ใช่การกระทำของคนป่วยทางจิตหรอกมันเป็นเพียงข้ออ้างท่านพยายามจะชี้แบบนี้แต่น่าจะเป็นปัญหาจากสภาพแวดล้อมในวัยเด็กของนายเอ็มครับที่ครอบครัวอาจจะมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงหรือจากการที่นายเอ็มเนี่ยใช้สารเสพติดหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับโดยพฤติการของเอ็มเนี่ยนะจะเห็นว่าเขาเลือกกระทำกับลูกลูกทำไมทำไมเลือกลูกอะลูกไม่มีทางสู้อะเหยื่อเป็นทารกอะอายุหนึ่งเดือนถึงสองขวบเนี่ยแล้วทำร้ายเมียเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่าวิเคราะห์ได้ว่านายเอ็มเนี่ยเสพสุขจากความทุกข์ของผู้อื่นครับอาจจะถึงขั้นซาดิซึม
อ๋อ
ซาดิสอะหรือเสพติดการทารุณครับขณะที่อีกท่านหนึ่งครับพันตำรวจโทกฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตระบุและชี้ว่าพฤติการของเอ็มเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะแรงจูงใจของกรณีนี้แยกได้เป็นสองประเด็นคือปัจจัยในตัวของเอ็มเองคือสภาพจิตใจนะครับคือความเป็นเหตุเป็นผลมีไหมการคิดการตัดสินใจสำนึกรู้สึกผิดชอบชั่วดีการขัดเกลาจากสังคมการอบรมเลี้ยงดูแล้วก็มีปัจจัยภายนอกด้วยเป็นปัจจัยแวดล้อมในอดีต
อืม
เพื่อนเป็นยังไงมีคบเพื่อนยังไง
เออ
สารเสพติดเสพไหม
แวดล้อมเป็นยังไงอะ
เออเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะกินเยอะไหมในข่าวบอกเยอะนี่ซึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใช้ความรุนแรงครับนอกจากนี้ท่านยังยกตัวอย่างไอซ์หีบเหล็กจำได้ไหม
อ๋อ
อ่าไอซ์หีบเหล็กที่มีปัจจัยในครอบครัวจากพ่อแม่ที่มีปัญหากันน่ะแล้วทำร้ายร่างกายกันน่ะพอเติบโตมาในครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงก็สุดท้ายก็กลายเป็นฆาตกรทำกับคนอื่นด้วยความรุนแรงบอกถึงปัญหาเรื่องการอบรมเลี้ยงดูฮะแล้วการที่เอ็มเนี่ยฆ่าลูกแท้ๆสันนิษฐานได้ว่าไม่ได้ตั้งใจจะมีลูกด้วยความรักหรอกส่วนคำอ้างบอกว่ามีประวัติเดี๋ยวผมกินยาจิตเวชร้องห่มร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยนะนายเอ็มเป็นคนปกติที่มีความรู้ทางกฎหมายแต่เอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างลองฟังดูครับ
เท่าที่ทราบเหมือนเขาเนี่ยบอกเองว่าเขาเนี่ยมีความผิดปกติทางจิต อันนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่น่ามีความผิดปกติทางจิตนะคนที่มีความผิดปกติทางจิต เขามักจะบอกว่าตัวเขาเนี่ยปกติดี เขาจะไม่บอกว่าตัวเขาเนี่ยผิดปกติทางจิต แต่กรณีนี้น่าสนใจตรงที่ ผู้ต้องหาอาจจะรู้ช่องของกฎหมาย ว่าถ้าบอกว่าตัวเองเนี่ยมีสภาพจิตไม่ปกติ ก็จะเข้าข้อกฎหมาย คือกระทำความผิดในขณะที่จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ถือว่าเป็นความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ
สำหรับการก่อเหตุของเอ็มเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับทางนักอาชญาวิทยาชี้มาแบบนี้เพราะว่าเหยื่อเป็นคนในครอบครัวที่ไม่มีทางสู้เท่านั้นเองครับ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย